นี่ครับ ดูคอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ ครับ มากินยำไก่ตวยผมนะครับ ผมได้ยำไก่ใส่หัวปี๋กล้วยอ่องครับ หรือว่ากล้วยน้ำว้านะครับ ปี๋ได้มาใหม่ ไก่มาใหม่ๆ ครับ โอ้ ใส่มะแขว่นด้วยครับ หอมครับ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับ อ่ะ ลุยครับ ลุย ลุย นะครับ เนยไปก่อนแล้วครับ นี่ครับ ซดน้ำก่อนครับ สุดยอด สุดยอดครับ อ้าว ต้องใจ๊มือจ้วยนะครับ แบบบ้านๆ ครับ บ้านเฮา ตังเหนือครับ ยำไก่แบบตังเหนือ ใส่มะแขว่นด้วยนะครับ พริกแห้งจี่ เหมาะครับ ต้นหอมแบง ผักป้อมครับ พริกลูกโดดมีครับ ครับเข้าไป ยำแล้วอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ หวานปี๋ ปี๋ได้มาใหม่ครับ อ้อ เหมาะ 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 กำใหญ่แล้วครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ลูกโดดเลยครับ เอา จ้ำเข้าไป ลูกโดด เผ็ดๆ ครับ หอมมาก อ้าว มือจุ่ย มือจุ่ย หอมมะแขว่นเหมาะครับ คนใดกิ๋นบ่ได้ก็บ่ต้องใส่นะครับ ตี้อันแป้มะแขว่นนะครับ แต่ผมนี่ชอบครับ คนบ่กิ๋นบ่ได้ก็บ่ต้องใส่นะครับ กิ๋นแล้วปวดเนื้อปวดตั๋ว ใค่หลับใค่นอนนะครับ บ่ต้องใส่มันครับ เฮากิ๋นบ่ได้ก็บ่ต้องใส่ ถ้ากิ๋นแล้วเป๋นตุ๊กข์ครับ มะแขว่นกับสมุนไพรตางเหนือนะครับ ตะไคร้ครับ ต้องใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ลงมาด้วยครับ ยำไก่ ใส่ขมิ้นผงด้วยนะครับ ลูกโดด จ้ำเข้าไป นี่ครับ ดูคอครับ เหมาะ ดูคอนะครับ โอ้ อุ่นฮ้อนๆ กิ๋นลำครับ กิ๋นลำเนาะ เอ้า นี่ครับ ก้านปี๋ล้วนๆ เลยนะครับ หวานนะครับ นี่ครับ เอ้า ใบมะกรูดใส่ตวยหน่อยครับ เหมาะ สุดยอด สุดยอด หัวปี๋ จิ้นไก่ปี๋ เน้นๆ ครับ มือจ่วยเอี้ยครับ เหลือสะใจ๋ครับ นี่ครับ พอครับ พอ นี่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ กำกิ๋นเมียงๆ ครับ ปี๋กล้วยอ่องนะครับ กล้วยสุดแล้วครับ สุดแล้วก็ตัดปี๋มาครับ เอามาใส่ต้มไก่ครับ ยำเลยครับ เรียกว่าต้มยำไก่ใส่ปี๋ครับ ตางเหนือนะครับ สูตรของผมก็ใส่ในเครื่องปรุงตี้บอกไว้ตรงนี้นะครับ มีเกลือ มีหอมเตียม แล้วก็แก่นผักป้อม แก่นมะแขว่น แล้วก็พริกป่นนะครับ ใส่ตวยกั๋นแล้วครับ ตี้สำคัญนะครับ ฮากผักป้อมนี่ครับ เด็ดใส่เลยครับ เด็ดใส่ต๋ำตวยกั๋นนะครับ เหมาะครับ แล้วก็ตักมาปรุงครับ จ๋างผงชูรสใส่ผงชูรส จ๋างเกลือใส่เกลือครับ ใผมักเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปแหมครับ เหมาะ ใผบ่มักเผ็ดก็ค่อยๆ เติมครับ ค่อยๆ จิ้มไปครับ กำกิ๋นเมืองเหนือเนี่ยลำครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ครับ เกิ่งหม้อครับ บ่หมดนะครับ บ่เสี้ยงสักกำนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนนะครับ ตี้ติดต๋ามฮับชมคลิปของผมนะครับ แชร์ไปเลยครับ ว่ากำกิ๋นเมืองเหนือนะครับ สูตรบ่เหมือนใผในโลก บ่ก้านจาติใดในโลกนี้ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ปะกั๋นคลิปใหม่นะครับ ว่าผมจะปาไปแอ่วตี้ไหน กิ๋นอะหยัง เมนูเมียงๆ ครับ ฮักป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ